สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย เตรียมสิหาบเมนูลงอีกแล้ว ซาเล้งอีเอื้อยใส่กะลงไปก่อนแล้ว สายแดก มันลงดำนาบ่วะ ยังบ่แล้วบ่ บ่มีแกงอ่อมกระดูกหมู เมื่อวานน่ะเฮ็ดหลายอย่าง เขากินบ่เบิด เสียดาย วันนี้สองอย่างพอ แกงกระดูกหมู ต้มหน่อไม้แจ่วพริกดิบ จบ หรูหราขนาดนี้แหละ เมื่อวานนี่หลายอย่างจนจะกินฮอดค่ำ อันทอดหมูกะ หมูย่าง แจ่วพริกดิบ ปลาแดก จ้ำปลาแดกเนาะ
คนบ่หลาย
คนงานนี่มีแต่เอื้อเตื้อยเนาะ
นี่เราบ่ได้มา
มื้อนี้ว่าสิมา จักมาหรือยังนะ สิได้หาเบิ่งคือกันพี่น้อง เดี๋ยวเราตักใส่กระปุกก่อนนะคะ อ่อมหมู แซ่บ กับข้าวเสร็จแล้วพี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลังหาบ โอ้ย หาบกับข้าวลงอีกแล้วนะคะทุกคน บ่าจนบวมเมื่อวานนี่ โอ้ย ซาเล้งอีกแล้วไปจอดเรียบร้อย โอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องป้องปาย โอ้ย บ่าขะน้อยจนบวมค่ะ <coughs> มืดฝนมาอีกแล้ว นี่แหละพี่น้องจ้า ตกซะแม่ ให้ตกก็บ่ตก มื้อวานนี่กะ คันตกแล้วสิบ่ได้ดำสองไฮ่ทางลุ่มนี่เนาะ เฮาสิดำในโนนก่อนเนาะ นี่ก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้จูบน้ำ บ่ได้เปลืองน้ำหมอกน้ำมันอีก ต้องจูบขึ้นมาใส่ได้นี่ หาไฮ่นี่จูบขึ้นมาใส่แล้วนี่ ฝั่งนี้เป็นนาเจ๊ดำ <coughs> ขึ้นมา ขึ้นมา แต่งข้าวให้เขาก่อน ดำนายังบ่แล้วพอไฮ่ซ้ำ บักบุ ยับไป นี่ข้าวหุงพ่อน้องเท็น นี่ก็ทอดหมู กากหมู ต้มไส้ ไปเด้อ ไปเด้อ อย่ามาหาย่างหวนเด้อ เฮ็ดเวียกนำเขาบ่อยากกินข้าวนะ อ่อมจ้า บู้ บู้ อย่าไป มา มา มาหาย่างผ่านกล้องอยู่ ว้า แต่ละว่าลืมต้มหน่อไม้สิดอก กินข้าวพ่อน้องเท็น อยากกินปูสาดปูสบายก็ต้องไปกินอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนา อย่า อันนี้เนาะ บ่ถือดอก อยากกินสบายก็ต้องไปนั่งกินอยู่เฮือนพู้นแหละ ขึ้นมาจ้า มาเบิ่งหน้าอาหารก่อน นี่แหละพี่น้องจ๋าเนาะ เห็นแล้วล่ะก็หาบลงมา เฮามาอยู่แบบไคแน่ ได้ซอยบ่าวมีแน่ บ่เมื่อยแฮงเนาะ คันเฮาบ่อยู่ติเจ้า คันจ้างคนงานนี่ก็เมื่อยเธอแล้ว ก็สิเป็นต้มหน่อไม้พี่น้องป้องปายเนาะ บ่มีขี้หมูขี้หมาดอกแถวนี้นะ <coughs> บ่ต้องขี้เดียด บ่ต้องแบบ โอ้ ปูสาดกินข้าวนั่นนั่นจั่งซี้ บ่ต้อง เฮ้ย บรรยากาศพี่น้อง เป็นตาฝนสิมา เมื่อวานนี่นะ แดดอีหลีรอจะสิเป็นลม เฮ้ย ไฮ่ตัวนี้ก็สิเป็นของเจ๊ดำพี่น้องจ้าเนาะ หลุดออกไปเลยก็เป็นของเฮาเนาะ ภายใต้นี่ น่าสิเบิดหลายเติบอยู่แล้วนี่ เป็นร้อยมัดพู้นบ่จักเนาะ ดำๆ ไปพี่น้องเอ้ย พอได้กินน่ะ บ่ได้ขายดอกข้าวก็ได้ เมื่อวานนี่ก็สามไฮ่ออกมาแล้ว วิดแล้วมีแฮงแล้ว ท่งตอนนั้นเหลืออยู่ 10 ไฮ่หน้า ต้นหน้าเถียงเฒ่าแม่เนาะ หน้ากระท่อมเฒ่าแม่ เหลือประมาณ 10 นาพี่น้องจ้าเนาะ ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดนาก็ นาละ 20-30 มัดนี่แหละ ของยายเงิงเขียวอุ้มทุ่มกันละ เจ๊ดำก็สิลงมือมื้ออื่นว่าซั่นนะ เจ๊ดำว่า กล้าสิได้ฮอด 2 ไฮ่บ่กล้าฮะ เฮาให้ดำถี่เอาพี่น้องจ้า เพราะเฮาเฮ็ดนาน้อยเนาะ <coughs> ดำถี่เอาแล้วก็ใส่หลาย เพราะว่ากันกะปูหอยกัดนำ แล้วลงมาสามอีกแล้วเนาะ ซาเล้งเมื่อวานนี่รั่ว มาดามเฮาก็เอาไปปะยางมื้อเช้านี่ พอได้แก่พี่น้องเอ้ย คนงานก็ยังบ่มาอยู่ แม่น้องไข่ดาว 8 โมงปลายแล้ว จักสิมาบ่มา มาแต่เนาะ แม่น้องมอด แม่น้องมอดได้กุ ได้หนอนยักษ์มาฝากอีกแล้วกับเห็ดปวกเนาะ ขึ้นมา ขึ้นมา เย้ย โอ้ย เขาบุก ท่านผู้ชมเอ้ย ป้าลุงเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ้านหลังสีเขียวเด้อ ลูกหลานบ้านหลังสีเขียวเนาะ อย่าถิ่มอย่าปาเด้อ ฮักน้อยๆ ขอให้ฮักโดนๆ เนาะ ถึงสิบ่ได้ซัพพอร์ตด้วยการให้กินให้อยู่ ก็ซัพพอร์ตเบิ่งคลิปเฮาเนาะ บ่ข้ามโฆษณา พอได้ให้แม่น้องเท็นได้ค่าขนมลูกเนี่ยพี่น้องเอ้ย สิบ่รอดแล้วแหละ วันนี้ก็แซ่ลาเลยพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ ร่ำๆ รวยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดี